สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับเราอยู่ที่ริมแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาว ใหญ่มากเลยนะครับตรงนู้นเป็นอะไรนะอาจารย์เจี๊ยบคิงโรมัน
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ได้เรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องของลูกค้า คือคนที่อยากจะเป็นลูกค้ากับเราใช่ไหมเขามาติดต่อให้เราเนี่ยชำระบัญชีให้ แต่ผลปรากฏว่าพออาจารย์เจี๊ยบได้ตรวจสอบเข้าไปแล้วมันชำระบัญชีไม่ได้เขาเลยจะต้องเปิดกิจการต่อไปทั้งๆที่เขาอยากจะเลิกกิจการแล้วอาจารย์เจี๊ยบเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็ได้รับการว่าจ้างมานะคะว่าให้ช่วยเลิกให้หน่อยนะนะคะก็ชำระเงินอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะปรากฏว่าในงบการเงินของเขานะคะอาจารย์ไม่สามารถที่จะเลิกได้
คือเวลาจะเลิกเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบต้องไปดูงบการเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อจะต้องทำการชำระบัญชี
ใช่ค่ะ
ทรัพย์สินหนี้สินทุนต่างๆมันต้องออกจากงบการเงินทั้งหมด
ใช่ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบก็เลยไปตรวจสอบพบว่ามันมีหนึ่งรายการที่ทำให้เขาเลิกไม่ได้คือ
เงินประกันผลงานค่ะ
เงินประกันผลงาน
ใช่ค่ะซึ่งตอนแรกเนี่ยเราดูในงบการเงินทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวตั้งแต่ดูในงบการเงินแล้วไม่รู้เลยเหรอว่าจะเลิกไม่ได้ไปเก็บเงินเข้ามาทำไมอะไรแบบนี้เพราะว่าในงบการเงินน่ะค่ะไม่ได้บอกว่าเป็นเงินประกันผลงาน
อืม อ้าว
มันคือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเขาออกงบการเงินแบบนั้น
อืม อืมอืม
นะคะทีเนี้ยเราก็เลยไปขอเอกสารมาก็คืองบทดลองพอไปของบทดลองมาปุ๊บก็มาเจอว่าเออมันคือเงินประกันผลงาน
อืม อืม
อยู่นะคะ
เงินประกันผลงานคือเขาเป็นกิจการรับเหมาเวลาทำการรับเหมาให้บริการมาแล้วเนี่ยผู้จ้างเนี่ยเขาจะเก็บเงินไว้ประมาณสัก10%ใช่ไหม
อาค่ะ 5% 10%
เก็บไว้ สำหรับว่าในอนาคตสิ่งที่คุณทำรับเหมามาเนี่ยมันเสียหายจะได้หักเงินตรงนี้แต่ถ้าเกิดตาม ที่คุณทำงานมาแล้วมันไม่ได้เสียหายอะไรตามช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราสัญญากันไว้คุณก็จะได้เงินคืน
ค่ะ
บังเอิญว่ากิจการรายนี้เนี่ยมีเงินประกันผลงานอยู่ที่ผู้ว่าจ้างเยอะไหม
เยอะค่ะจำนวนเยอะเลยนะคะทีเนี้ยก็เลยเยอะในที่นี้ก็ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ
แสนกว่าบาทที่อยู่ที่รอจะได้รับเงิน
เออใช่ค่ะ
คราวนี้แล้วมันไอ้เงินประกันมันทำให้เขาเลิกกิจการไม่ได้ยังไงอ่ะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะอาจารย์เพราะว่าเงินตรงเนี้ยค่ะพอให้เขาไปเช็กนะคะว่าจะได้รับเงินคืนเมื่อไรเขาบอกว่าจะได้รับเงินคืนเนี่ยคือสิ้นสุดระยะเวลาประกันผลงานเนี่ยนะคะก็คือปี68
อืม อืม
นะคะแต่ว่าตอนเนี้ยคือปี67เราอยากต้องการเลิกแล้วแต่เราจะได้เงินปี68
ครับ ครับ
ก็เลยไปติดต่อหาผู้ว่าจ้างอีกว่าตอนคืนเงินเนี่ยสามารถคืนเงินในนามบุคคลธรรมดาได้ไหมจะหาช่องทางเพื่ออยากเลิกกิจการแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ทางผู้ว่าจ้างก็บอกไม่สามารถที่จะคืนในนามบุคคลธรรมดาได้เนื่องจากคู่สัญญาเป็นนิติบุคคลคือเป็นบริษัท
อืม
เพราะนั้นเขาก็จะตีเช็คเท่านั้นเป็นชื่อบริษัทแล้วคุณค่อยเอาเช็คนี้นะคะไปขึ้นเงินนะคะที่ธนาคารนั่นเองนะคะก็เลยกลัวว่าจะมีปัญหาว่าเวลาถือเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคารหากธนาคารเขามีการตรวจสอบว่าบริษัทนี้เลิกไปแล้วกลัวจะมีความยุ่งยากหรือมีปัญหาในการที่จะไปเอาเงินในส่วนนี้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืมอืม
ประกอบกับหน้าที่นะคะเวลาเลิกกิจการเนี่ยเราเนี่ยจะต้องมีการจดทะเบียนเลิกใช่ไหมคะ แล้วก็จดชำระบัญชี เพราะฉะนั้นในวันที่เราไปจดชำระบัญชีเนี่ย เราจะต้องมีการเคลียร์สินทรัพย์เคลียร์หนี้สินทั้งหมดแล้ว ปรากฏว่าไอ้สินทรัพย์ตัวนี้มันยังเคลียร์ไม่ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอยากเคลียร์ได้คือยังไง ยกให้
ไม่เอาเลยเงิน 100,000 บาทที่เป็นเงินประกัน
<laughs> ใช่ ก็ต้องยกให้เขา ซึ่งทีนี้อาจารย์ก็ถามเขาไปเขาจะเอาไหม100,000ก็เอา <laughs> รอค่ะ
แต่เราอยากได้ไง เอา ก็ต้องรอ
ก็เลยเลิกไม่ได้นะคะ การเลิกกิจการนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินประกันผลงานอย่างเดียวเนาะ มีหลาย ๆ อย่างเลยนะ ที่สอดไส้อยู่ในงบการเงิน อยากเลิกแต่เลิกไม่ได้
ดังนั้นถ้าเราเป็นนักบัญชีและเขามาจ้างเราเลิกเราควรจะต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่มันจะอยู่ในงบการเงินหรือบางทีมองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นอาจจะต้องไปดูที่งบทดลองเราถึงจะรู้ได้ว่ามันมีบางรายการที่ทำให้เราเลิกไม่ได้
ใช่ค่ะ ได้ยินแต่เขาบอกว่าทำไมงบการเงินอยากเลิกเลิกไม่ได้ ฉันมีเงินจะจ่ายนะ ค่าเลิกเนี่ยทำไมเลิกไม่ได้สักทีนะคะ บางบริษัทเวลาเลิกต้องเสียภาษีอีกนะ
ครับหรือเสียภาษีแล้วอาจจะเสียมากกว่าที่ควรจะต้องเสีย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นนะครับเราจะเลิกกิจการหรือเราเป็นนักบัญชีแล้วเราจะไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านบัญชีภาษีกับผู้ประกอบการหรือจะรับจ้างจดเลิกกิจการคุณต้องรู้เรื่องนี้เราก็เลยมีคอร์สนี้มาเล่าให้คุณฟัง <laughs> วันที่31สิงหาและ1กันยายน67นี้เราเปิดคอร์สวางแผนภาษีครับจะเป็นคอร์สวางแผนภาษีที่สอนแค่เพียง2วันเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีเฉพาะประเด็นที่เราเป็นนักบัญชีหรือเป็นเจ้าของสำนักบัญชีเราจะทำยังไงดีในการให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการในหลายๆเรื่องและเรื่องหนึ่งที่อยู่ในคอร์สนี้ก็คือเรื่องของการวางแผนภาษีสำหรับการเลิกกิจการด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อมาเรียนกับเราได้นะครับตอนนี้มีคนจองมาแล้ว10ท่านนะครับราคาค่าเรียนก็คือ
ค่ะ
10,000 บาทเรียน2วันนะครับเรียนวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ใครที่เคยเป็นลูกค้ากับ Yellow ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเราลดให้ 20% เลยสำหรับคอร์สนี้
ค่ะ
และต้องบอกเลยว่าคอร์สนี้อาจจะไม่เปิดอีกยาวนานเลยนะครับ
<chuckles>
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็กลับไม่เปิดหรอกบังเอิญมีลูกค้าคอร์สสำนักงานบัญชีอยากวางแผนภาษีให้กับลูกค้าได้ก็เลยมาขอให้เราเปิดเราก็เลยเปิดดังนั้น10ท่านแรกก็คือคนที่มาเรียนคอร์สสำนักงานบัญชีกับเราเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
เขาจองมาแล้วครับ10คนดังนั้นเรารับได้อีกแค่เพียง6คนเท่านั้นใครสนใจรีบจองมาเลยนะครับที่
ค่ะ
LINE @yellowtraining ครับ
ค่ะ